สวัสดีครับ พบพ้อกันพี่น้องเช่นเก่าเช่นเคยทั้งช่องเดชญ่าชาแนล มาพี่น้องมาอยู่กับตัวแสบนี่แหละพี่น้องเลย <laughs> เนี่ยกิน ก๋วยจั๊บญวนพี่น้อง นี่พี่น้อง มาต้มก๋วยจั๊บญวนใส่กับ ไก่บ้านพี่น้อง <laughs> อ่ะกินจะกินพี่น้อง
แม่ครับ
นั่นน่ะกินทีหนึ่งฮะ
งำ
อร่อยดี
จะติดที่ฟันหนูละ
มันร้อนเดี๋ยวขยับโต๊ะดิ
จะติดที่ฟันหนูละ
อืมอืม
ติดที่ฟันหนู
อร่อยดี นะ ติดที่ฟันเหรอ
ไอ้ติดที่ฟันหนู
อืม อืม
อย่า
อืม
ป้าป้า
อืม
งำติดที่ฟันหนูไปแล้ว
อืม
ดัด น้ำเยอะ ไปว้าวมันเหมือน
โอ้มันร้อนพี่น้องมันร้อน
พ่อ
ฮะ
เนี่ยมันเหมือนภูเขาเลย
อืม
พ่อดูนี่มันเหมือนภูเขาเลย
อืม ว้าย โอ้ร้อนพี่น้องเลย
น้ำฝนตก
อืม
ฝนตกเลย
บรรยากาศฝนตกพี่น้องเลย
พ่อถ้าใครกินเยอะเนี่ยมันเค็มนะหนูบอกให้
อ่าอืม
เอาเลย
อืม อืม แล้วก็เยอะขนาดนี้
ติดที่ฟันหนู
อืม
ติดที่ฟันหนูละ
เขาจิ้ม <coughs> เขาจิ้มกันนิดเดียวเขาไม่จิ้มเยอะ เขาจะไปจิ้มเยอะ อืม ดื้อขนาดที่ไม่ต้องเลยตัวแสบขนาดนั้น
พี่ชายกลัวดื้อกว่าหนูอีกอะ
อืม
พ่อวันนี้ใช่ไหม
อืม
พี่เดชอะไม่ได้ให้เล่นของอะไร
อ๋อทำไม
ต้องหนูไปอยู่บ้านคนเดียว
หืม
อืม กะปิอร่อย
แล้วไม่อยู่บ้านเหรอวันนี้
อยู่
อยู่บ้านไม่ทำอะไรกัน มีการบ้านทำป่ะ
ไม่ได้เรียน พรุ่งนี้เป็นนักศึกษา
เหรอ
อืม ใส่ชุดเหลืองไป
อืม
ต้องไปถามครูว่าหลงต้องทำยังไง
อืม
ต้องบอกพลังงาน
เราก็จะไปหลงด้วย
พี่เดชบอกว่าอยากให้หนูหลงมาก
อืม ก็หลง รถตู้จับเด็กมาทำไง
หลงก็คือหลงนอนอยู่นั่นเลย
อืมอืม
พ่อรู้ปะ
อืม
ถ้าร้องอ่ะ จับโยน
อืม
จับโยน จับโยนกรงเสือเลย
เว้ย น่ากลัวจัง
มันตกใกล้ๆเลย
อืม
รู้ปะ ถ้าใครร้องนะโดนจับ โยนเข้ากรงเสือ
อืม อืมเขาจิ้มประมาณนี้
มานี้
อ่าเขาไม่จิ้มเยอะ
ขอให้จิ้มมานานนี้
อืมอืมอืม อืม
ง่ำ เด็กกับมันต้องจิ้มอย่างนี้นี่
อืมอืม
เด็กมันต้องจิ้มนิดนึง
อืม
เดี๋ยวเด็กจะเป็นปลาร้า
อืม
เดี๋ยวเด็กก็เป็นปลาแดก
อืม ปลาแดกกับปลาร้าอันเดียวกันเปล่า
อืมอืมอืม
อืมอืม
อย่ามึงเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ต้องเก็บมันร่วงแล้ว
เฮ้ย
อืม
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้
อื มอร่อยจริง
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้
อืๆกรอบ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 อืม อืม
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้
เอ้าทำไมเนี่ย
ฉันว่าจะเลิกแต่เลิกกับผัวไม่ได้
อ้าว
จบ จบเพลง
เพลงใหม่เหรอ ฮะ
เพลงใหม่
เพลงใหม่เหรอ
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้
อืม
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้ แต่ฉันจะเลิกแต่ฉันก็เลิกกับผัว
อืม อืม
ไหนก็ปะลง
เพลงอะไร
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ลง
อืม
ว้ายเลิกเข็นโต๊ะได้แล้ว
อืม
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้ ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้ ไม่รู้เป็นไงฝากจะว่าช่วย
โอ้ย อะไรฝะจะว่าจะเวิร์
ฝากช่วยช่วยฉันขี้เกียจซักผ้าตอนโตขึ้นมาไม่อยากซักผ้า ไม่รู้เป็นไง
อืม
ทวะทะบึง ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้
อ้าวอ้าว
ฉันเลิกแล้วว่าแต่ฉันก็เลิกไม่ได้
อืม
ฉันว่าจะเลิก
แบบไหนพี่น้องเบิดมือ
กว่าจะเลิกกับผัว
แบบนี้เบิดมือพี่น้องกันดูน้องกัน
ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกกับผัว
อืม
แต่ฉันจะเยอะแต่แล้วจะเลิกกับผัว
อืม
นี่กะปิมันต้องจ้ำเยอะๆ
อร่อยจะบอกอีกเรื่อง ไม่เยอะ เอาคนนี้ มันเค็มไป
นี่ไงเพื่อน
อืม
อันนี้ไม่ได้เยอะเกินไปพ่อบ้าแล้ว
อืม
มันไม่ได้เยอะ นี่ของหนูไม่เยอะเลย ดูอุ้ยทุกคนมันเยอะเกินหนูกินไม่ได้หรอกเล็ก ว้ายมันกัดเลย ฉันว่าจะเลิกเดี๋ยวเราก็เลิกมันได้แต่ฉันจะเลิกแต่แล้วไม่เลิกกันได้ ฉันว่าจะเลิกแต่เดี๋ยวก็เลิกกันได้ ฉันว่าเป็นไงค่ะจะว่าชัวร์ ฉันจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ได้ ฉันว่าจะเลิกแต่แล้วก็เลิกไม่ลง
อืม
ไม่รู้เป็นไง
เพลงอะไรย้อนไปย้อนมา
ไม่ชอบ
อืม
เพลงใหม่ไง
เหรอ
พอฟังนะ อยากต่อกระสือ อยากต่อฉันหนอ
อืมเพลงอะไรอีกอ่ะ
ตอกที่กระท่อมนี่ไง อ้ออ้ออ้อ
อืม
เจอกระสือจริงด้วยนะหมาอามอ่ะ
อืม
อยากตอกกระสือตอกที่ไหนตอกที่ไหน
อืม
ตอกที่นี่ไงตอกที่กระท่อม
น่ะ
อยาก ตอกตุ่มตุ่มตุ่ม อยากตอกฉันเหรอ
อืม
เพลงอะไรก็ไม่รู้เพลงบอกอามไหม
อืม
ขอปิดปลาแดกก่อน อร่อย
อืม
จิ้มฝามัน
หมดดิ อืม อืมสวัสดีครับ บอกว่าอืม อืม อืมอร่อย อืม อืม อร่อย
พ่อ
อืม
ถ้ากินหมดแล้วอ่ะมาถ่ายคลิป มาถ่ายนะ
อืม
มาถ่ายร้องเพลงไง
วันนี้ฝนตก
ถ่ายไปเลย
อืม อืม ปลาลองเลย
ร้องก็ร้องไปดิเตะฟ้าเลย
อืม อืม ลองดู เดี๋ยว กระทะเลย ปิดทำไมวะ
พ่อไม่จิ้มอีกเหรอ
อืม
พ่อไม่จิ้มอีกเหรอ
อืม พอละ
พ่อนี่คืออะไรอ่ะ พ่อนี้มันคืออะไรอ่ะลูกกลมอ่ะ
กึ๋นกึ๋น อ่ะต้องขยับขยับของพ่อไปทำไม
อะไรอ่ะ มันคืออะไร
กึ๋นกึ๋นไก่
กุนไก่
อืม
กุนไก่หน่อย ไปเรียนจิ้มอีกสิ
อืม
ดูวะ
อืมอืม
จิ้มอีกนะ
อืม
จิ้มนะ
อืมพอแล้ว
จิ้ม
พอแล้วพอแล้ว
พ่อเอาผักอันนี้มาจิ้มอร่อย
อืม อืม
ชัว
ผักนี่เหรอ
จิ้มอ่ะจิ้ม
ไหนลองดูดิ
จะเค็มแค่ไหนจะอร่อยไหม ไงอร่อยไหม
อืม